สวัสดีจ้า วันนี้ Ta Chu จะพามาเดินเล่น ตลาดนัดชุมชนเคหะบางบัว ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลลงจากสถานีรถไฟฟ้าบางบัว ก็สามารถเดินเข้ามาได้เลย เดินเข้ามาในทางแยกปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอร้านขายขนมปังอยู่ด้านหน้าเลย ร้านนี้ขายถูก ขายอันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ข้าวโพดก็ห่อละ 20 จากด้านหน้าแล้วเนี่ยเดินเข้ามานิดนึง คือข้ามสะพานเข้ามา ก็จะเจอตลาดนัดเลย ตลาดนัดนี้ก็จะมีวันอาทิตย์ วันเสาร์ อันนี้จะขายช่วงเช้า แล้วก็จะมีวันพุธพฤหัส อันนี้จะขายช่วงเย็น ตลาดนัดนี้ของขายเยอะ วันนี้มาเป็นวันอาทิตย์ ก็มาช่วงเช้า ของขายเยอะแยะเลย จิปาถะ เลือกไม่ถูกเยอะแยะจริงๆ ทั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของมือสอง มือหนึ่งก็มีของที่เขารับซื้อมาแล้วก็มาวางขายต่อ ก็วางขายเนี่ยตามฟุตบาทตามอะไรตรงนี้ แล้วก็จะเดินเข้ามาล็อกที่หนึ่งก็จะเป็นพวกร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้า ตัวละ 20-30 บาท เป็นเสื้อผ้ามือสองที่แขวนอยู่ กางเกงอะไรก็มีตัวละ 20-30 ขายเยอะแยะ ขายพระก็มี ขายพวกเครื่องใช้ไม้สอย ของเล่นเด็กก็มี นี่เราเดินเข้ามาล็อกแรกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นกองเสื้อผ้ากองกระเป๋า ก็ใบละ 20-30 ทั้งกระเป๋าทั้งอะไรเยอะแยะจริงๆ กองพะเนิน อันนี้จะเป็นล็อกแรก พอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีทั้งขายของทั้งหมวกทั้งอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นราวเสื้อผ้า ขายตัวละ 20 3 ตัว 50 ก็เสื้อผ้าก็ยังดีๆอยู่นะ ผ่านการใช้แล้วแต่ก็ยังสามารถเอาไปใช้ต่อได้ ลดโลกร้อน เดินมานิดนึงก็จะเป็นพวกขายของทุกอย่าง 20 บาท กางเกงก็ตัวละ 25 บาท นี้เป็นกางเกงมือหนึ่งไว้ใส่อยู่กับบ้านได้ เพื่อนวันนี้มาสายนิดนึงแต่ของก็ยังขายเยอะอยู่ ขายพวกนาฬิกามือสอง อันนี้คือจะเป็นล็อกแรกที่เราเดินมา ส่วนล็อกที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวกขายน้ำพริกขายเดินเข้ามานิดนึงก็จะเป็นเสื้อผ้าพวกล็อกสองนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่ง ราคาก็ไม่แพงนะ น้ำหอมอะไรก็มีรองเท้ามือหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้ามือหนึ่ง ส่วนล็อกแรกก็จะเป็นรองเท้ามือสอง พวกเครื่องประดับกิ๊บเกิบอะไรก็มี เยอะแยะ ชุดชั้นในสตรี แฟบเฟิบ น้ำหอม สร้อยข้อมือ สร้อยคอก็มีเยอะแยะ นาฬิกาล็อกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้ามือหนึ่ง วางขายกัน ก็ปะปนกันไปละมือสองบ้างก็มี ถุงเท้า ของเล่นเด็กก็มีเยอะแยะ ส่วนใหญ่คนก็จะมาเช้าๆหน่อย ของก็จะมีขายเยอะ แม่ค้าก็ยังไม่กลับ จากล็อกหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเป็นล็อกที่3ล็อกที่3ก็จะเป็นพวกขายผักพวกอาหารการกินพืชผักผลไม้ ข้าวเกรียบ อาหารทะเลก็มี ของสด ไก่ย่าง น้ำเต้าหู้กล้วยปิ้ง ขนมเปี๊ยะ ข้าวมันไก่มีทุกอย่าง ไก่ทอดก็มี เดินเข้ามา อะโวคาโด ขายผลไม้ ล็อกนี้จะขายผลไม้ แล้วก็พวก ข้าวแกง ขนมต่างๆ หลากหลาย ว่างๆก็อยาก ผ่านมาก็แวะมาเดินเล่นได้นะ ส่วนวันเวลาไหนก็เดี๋ยวรอดูท้ายคลิป จะมีบอกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นพวกขายของมือหนึ่ง จิปาถะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของสายการบินก็มี อันนี้พอเดินเข้าลึกเข้ามาอีกก็จะเป็น วางอยู่บนโต๊ะ สินค้าที่วางบนโต๊ะก็ขายพวกอาหารการกิน น้ำอ้อยก็มี ข้าวกล่องสำเร็จรูป ด้านซ้ายก็จะเป็นพวกขาย ของใช้ภายในบ้าน ของขายเยอะมากที่นี่ อันนี้ร้านข้าวแกง เจ้านี้ก็ทำอร่อย ถุงใหญ่ด้วย เครื่องปรุงเครื่องแกงก็มี แล้วก็เป็นพวก สินค้า 20 บาท 10 บาท ตะกร้าอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเมืองจีน อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆของการเคหะ พอเราเดินลึกเข้ามาหน่อยเนี่ยก็สองข้างทางก็จะเป็น ร้าน ค้าต่างๆ ทั้งร้านตัดผม และร้านรถเข็นขายพวก อะไรของทอด เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีตรงนี้ ร้านขายทุกอย่าง 20 ก็มีสองข้างทางนี้ น่าเดินอ่ะ เพราะของขายเยอะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี ร้านกาแฟ ร้านอาหารตามสั่งมีทุกอย่าง สองข้างทางนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่ตั้ง อยู่ขายเครื่องมือก่อสร้างก็มี เดินถัดมาหน่อยก็จะเป็นร้านขายน้ำมัทฉะ ขายหนังสือก็มี แล้วก็เลยมานิดนึงก็จะเป็นโลตัส เป็นโลตัสเอ็กซ์เพรส เดินเข้ามาตากแอร์ได้ถ้าร้อนๆ นี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆชุมชนการเคหะ เดินเข้ามานิดนึงก็จะเป็นสวน สำหรับ ออกกำลังกายพวกชาวชุมชน ตอนเย็นๆเช้าๆเขาก็จะมาออกกำลังกายออกมาวิ่งที่ สวนสุขภาพที่นี่ ก็จะมีเครื่องเล่นออกกำลังกายหลายอย่าง มีสนามบาส สนามตีแบด เย็นๆเขาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่กัน ชุมชนนี้ก็จะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะใหญ่ เพราะว่ามีที่พักอาศัยอยู่ หลายรอบ 3-4 ตึก เป็นการเคหะ แล้วก็จะมีนิติดูแล ส่วนออกจากประตูนี้ไปเนี่ย มองไปด้านหน้าเนี่ย ก็สามารถทะลุไปที่ ถนนวิภาวดีได้ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆสวน สุขภาพ หลังจากเดินเล่นสวนสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เดินกลับ อันนี้ก็บริเวณรอบๆมองไปก็จะเป็น โลตัส ร้านขายยาก็มีร้านขายขนมปัง ว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้เผื่อใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาร้านขายยาก็มี มีทุกอย่าง ใครบ้านใกล้อยู่แถวนี้ก็มาได้เป็นประจำเลย ก็ไม่ใกล้ไม่ไกล ลงรถไฟฟ้าก็เดินเข้าซอยก็ ข้ามสะพานก็ถึงเลย นี่ร้านขายของจิปาถะเยอะแยะ มากมายเสื้อผ้ามือสอง ยังไงก็ แวะมาเที่ยวกันนะจ๊ะ ครั้งหน้าจะไปตลาดไหน เดี๋ยวจะลงคลิป ตามมาให้ดูอีกทีนะจ๊ะ วันนี้ก็ มีประมาณนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ